อุ๊ยทุกคนเด็กๆน่ารักมากมาช่วยกันทำความสะอาดวัดนะคะนี่ โอ้โหนี่ วัดบ้านของเรานะคะ อันนี้มาช่วยกันทำความสะอาดวัดนะคะ อุ้ยเด็กๆน่ารักมากเลย นี่ช่วยกันปัดกวาดนะคะ ให้วัดสะอาดนะคะ
ขอกอดได้ไหม
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน มีเด็กๆมาช่วยหัดกวาดทำความสะอาดวัดนะคะ เอากวาดเร็วๆกวาดเร็วๆ มันบอก นี่ นะคะ นี่เด็กๆมาช่วยกันทำความสะอาดวัดนะคะ
อะไรแม่ต้องให้มาว่าอย่างเดียว
อากวาดค่ะเร็วๆขยันขันแข็งเร็วๆ กวาดเร็วๆอู้เก่งจังเลย เก่งมากๆเลย โอ้โหเก่งมากๆเลย โอเค น้องปีใหม่มาทำอะไรคะ มากวาดพื้นวัดเหรอคะ ทำความสะอาดร่วมกับคุณตาคุณยายเหรอคะ กวาดร่วมกับคุณตาคุณยายเหรอคะ อุ้ยเก่งจังเลยนี่เขามาทำความสะอาดกันเยอะแยะเลยเหรอคะ หนูก็เลยมาช่วยเหรอคะ โอเคผู้ชมเห็นหน้าหน่อยอู้สวยจัง นี่นะคะคนเก่งของเรานะคะมากวาดวัดนะคะ ช่วย โอ้โหเก่งมากเลย โอ้โหทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยระวังจับดีๆอ่ะสายเอวหน่อยสายเอวหน่อยตืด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  ตืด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  โอเคพอยัง อ่ะไป บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่นะคะขยันมากเลยมาช่วย ทำความสะอาดวัดค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ